ครับก็วันนี้นะครับ เตรียมส่งภาคใต้นะครับ นี่ ลูกค้าสั่งนะครับ X32 Rack นะครับ ลอง test ระบบให้หมดเลยนะครับ กดดูนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็จะจัดส่งนะครับผม ส่วนเฟิร์มแวร์ตัวนี้อัพมาใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ 4.13 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับ ของแท้เป็นอย่างนี้นะครับน็อตจะเป็นตาอย่างนี้เลยนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ซูมมาใกล้ๆนะครับน็อตจะเป็นตาแบบนี้นะครับ ของแท้นะครับผม แล้วของเรานะครับ สามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ภายใน 15 วันนะครับ เลขประกันนี่นะครับ อยู่ใต้ฐานด้วยนะครับผม มันจะมีใต้ฐานกับข้างกล่องนะครับผม เลขต้องเหมือนกันนะครับ ของแท้นะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ทางเราจัดโปรโมชั่นนะครับ 27,900 บาท รวมจัดส่งเลยนะครับ สินค้าใหม่แกะกล่องเลยนะครับ อันนี้ทดสอบก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ นี่เลขประกันจะอยู่ใต้เครื่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเหมือนกันนะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ร้านโกโก้มิวสิคครับ ฝากลูกค้าที่ยังไม่กล้าโอนนะครับ ท่านเดินทางมารับเองได้นะครับ ที่หน้าร้านนะครับ สวัสดีครับ